สวัสดีครับผมโจ้ 2JB แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงอยากรีวิวใน EP นี้นะครับเราจะกลับมาอยู่กับงานกล่องดำหรือว่างาน Limited Tamashii Nation Store กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Metal Build ตัวใหม่ล่าสุดของงานกล่องดำนะครับก็คือ Metal Build EXIA Store Limited Edition นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะก็จะเป็นตัวที่ทาง Tamashii Nation Thailand เพิ่งให้ลงทะเบียนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ให้ซื้อในช่วงหลังสงกรานต์นะก็จะเป็นวันที่ 17 18 19 นะครับสำหรับคนที่มีรายชื่อนะซึ่งผมก็บังเอิญโชคดีได้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็ได้ตัวของ EXIA ตัวนี้มาเร็วนะครับซึ่งตัวกล่องดำตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ 4 แล้วนะสำหรับงาน Metal Build นะครับก็จะมีตัวของ Strike กับ Eye Striker ด้านหลังนี้นะครับออกมาก่อนเลยนะสำหรับกล่องดำนะแล้วก็จะมีตัวของ e v a k e l i a n ตัว EVA 01 นะครับตามมานะแล้วก็ EXIA เนี่ยจะเป็นกล่องที่ 4 นะครับสำหรับงาน Metal Build นะครับซึ่งจากที่ดูกระแสในโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าตัวของ EXIA ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ลุงบันเขาให้เนี่ยผมเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนแล้วกันนะสำหรับของที่ให้นะครับแล้วก็ตัวกล่องดำเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือก็เป็นแค่กล่องดำจริงๆแล้วก็เป็นรูปหุ่นข้างหน้าแบบนี้นะครับจะไม่มี ด้านหลังกล่องที่พอจะบอกคร่าวๆว่าหุ่นตัวนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับและที่หนักกว่านี้นะครับก็คือตัวเว็บไซต์ที่ปกติจะเป็นตัวบอกข้อมูลว่าของได้อะไรมาบ้างนะครับมันมีการแก้ไขข้อมูลอยู่ก็เลยทำให้สงสัยกันหลายอย่างเข้าไปอีกนะว่าตัวของ EXIA ตัวนี้นะครับได้อะไรมาบ้างนะเกริ่นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับตัว EXIA ตัวนี้นะครับมาเริ่มที่หน้ากล่องกันก่อนนะครับตัวหน้ากล่อง ไม่มีอะไรนะครับเป็นเอกลักษณ์งาน Store Limited อยู่แล้วนะครับมี Tamashii Nation Store มีชื่อหุ่นแล้วก็มีเงาหุ่นสีดำลักษณะนี้นะครับ มีบอกเรทอายุ 15 ขึ้นไปนะครับกันดั้ม Double O แล้วก็ โลโก้ Bandai Tamashii Nation นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้มีการบอกของคร่าวๆอะไรเลยนะสำหรับงานที่เป็นกล่องดำลักษณะนี้นะครับเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะ ด้านข้างก็มีแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ก็แกะกล่องกันออกมาแล้วนะครับซึ่งตัวของที่ให้มาเนี่ยจะมีแค่นี้เลยนะครับสำหรับตัว EXIA กล่องนี้นะก็จะมีตัวของ คู่มือ Store Limited Edition Gundam EXIA นะครับเป็นแผ่นบางๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวของแผงที่ให้นะครับซึ่งตัวแผงที่ให้เนี่ยก็จะมีฐานมีอาวุธแล้วก็ part เสริมต่างๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวของด้านล่างเนี่ยก็จะมีมือเปลี่ยน4คู่นะครับมีตัวของ ดาบ4เล่มนะมี Effect Part Beam Saber กับ Beam Dagger ให้อย่างละ2นะครับแล้วก็ตัวเขาเปลี่ยน1อันนะตัวของ ที่ให้นะครับ แล้วก็ตัว ของข้างในนะครับ ตัวนี้เนี่ยผม แกะไว้แล้วนะครับก็จะมีตัวของหุ่น EXIA อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวของ อะแดปเตอร์สำหรับต่อฐานอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ แต่ว่า ผมเอามาใส่ไว้ ด้านล่างตรงนี้แทนนะครับ เพราะว่า ข้างในนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรล็อกนะ เลยเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้แทนนะครับ ตัวหุ่นหลักของ EXIA นะครับ ซึ่งตัวของ EXIA ตัวนี้เนี่ย ตัวหุ่นออกสีฟ้านะ แล้วก็ตัดกับสีขาวกับสีแดงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวสีที่เขาให้มาเนี่ย ตัวสีขาวเนี่ย เท่าที่ดูก็เล่นแค่เฉดเดียวนะครับ ที่เป็นสีหลักของหุ่นนะ รวมถึงสีฟ้าด้วยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็เห็นแค่เฉดเดียวนะ แล้วก็ decal มีมาให้นิดหน่อยนะครับ มีแค่บริเวณตรงไหล่นี่แหละที่ ชัดสุดสำหรับ decal นะครับ ส่วนตัวสีเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีด้านทั้งตัวนะครับ จะต่างกับตัวของ EXIA เวอร์ชันฉลองครบรอบ 10 ปี ที่ตัวนั้นจะเป็นสีออกน้ำเงินชัดเจนกว่านี้ แล้วก็เป็น metallic เงาๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีด้านนะ แล้วก็จุดขยับเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา ขยับในตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ มาเริ่มจาก หัวกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวหัวเนี่ยก็เป็นบอลจอยปกตินะ แล้วก็ ตรงคอเนี่ย ขยับไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมลองขยับไม่ได้มีข้อต่อตรงคอเพิ่มนะ ก็จะเป็นบอลจอยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็บริเวณหัวไหล่ ขยับ ถอยหลังได้ ขยับหน้าได้ประมาณนี้ ซึ่งเวลาขยับถอยหลังเนี่ย ตัว ของเกราะก็จะขยับออกไปด้วยนะครับ รวมถึงยกด้วยนะ นี่ก็จะยกด้วย ตัวเกราะตรงนี้ก็จะยกไปด้วยนะครับสำหรับ ตัวเกราะหน้าอกนะ ตัวของหัวไหล่ยกขึ้นได้ จนสุดนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นยางนะครับ เพราะฉะนั้นขยับขึ้นไปมันก็ ไม่ได้ไปดันค้ำอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เพราะว่าบริเวณ ตรงนี้ที่เขาเป็นยางเนี่ยมันเชื่อมกันนะระหว่างหัวไหล่กับ บริเวณต้นแขนเนี่ยมันก็เลยทำให้ ตัวของเกราะไหล่ของเขาเนี่ยขยับ แยกออกไปจากแขนไม่ได้นะครับ จะเห็นว่ายางมันตึงแหละ จอยตรงนี้ก็หมุนได้360นะครับ ปกติ ข้อศอก พับได้ประมาณนี้ ตัวมือ ก็เป็นจอยธรรมดาของลุงบันนะครับ ตัวมือ แต่ที่แตกต่างจากตัวปกติเนี่ยก็คือการหมุน แขนลักษณะนี้นะครับ หุ่นตัวอื่นเนี่ยเขาจะหมุนที่บริเวณต้นแขนนะ แต่ว่าตัวของ EXIA เนี่ยจะมาหมุนอยู่ตรงนี้แทน นี่นะครับ จะหมุนอยู่ข้างล่างแทนนะ ต่อมาเป็นลำตัวกันบ้างนะครับ ตัวของลำตัวเนี่ย ตรงนี้ก็หมุนได้ ตามปกติ นะครับ เป็นจอยแบบหมุนธรรมดานะ ก้มได้ประมาณนี้ เป็นแกนเดียวนะครับ จะมีแกนตรงนี้แกนเดียว ก้มนะแล้วก็เงยเนี่ยตัวของผมเงยไม่ได้เลยนะครับ หลังล็อก ไว้เลยนะ แล้วก็ การเอียงเนี่ย ก็เอียงไม่ได้นะครับ สำหรับตัวของผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า ตัวอื่นเป็นไหมนะแต่ตัว ของผมเนี่ยมันเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้เลยนะ แล้วก็บริเวณขานะครับ เตะมาได้ประมาณนี้ ติดตัวของกระโปรงแล้วนะครับ ซึ่งตัวกระโปรงของเขานะ จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า จะเลือกเปลี่ยนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนชิ้นนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของดาบนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนต่อโชว์ลูกเล่นนะครับ อันนี้เตะข้างไปแล้วนะแล้วก็ เตะไปด้านหน้า ก็เตะได้จนถึงกระโปรงนะครับ ซึ่งจอยบริเวณขาตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอยเดียวนะจะไม่ได้เป็น double joint แบบลุงบันตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะอาจจะด้วยว่า EXIA ตัวนี้เนี่ยมันเก่าด้วยแหละครับตัวดีไซน์ต้นแบบมันแล้วเขาไม่น่าจะปรับอะไรหรอกนะ มันก็เลยจะดีไซน์แบบ ดูเก่าๆกว่าตัวของกันดั้มตัวอื่นที่ออกมาทีหลังนะครับเตะมาข้างหลังผมเตะได้เท่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝืนไปต่อมันก็เตะได้ไกลกว่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะจอยมันเป็นแค่ ตัวหมุนๆแบบนี้แต่ผมเตะแค่นี้ไม่ฝืนแล้วกันเพราะยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้อง ติดกระโปรงหลังตรงนี้แล้วมันก็ชนอยู่แล้วนะครับ พับหัวเข่า หัวเข่ามี2แกนนะครับมีแกนตรงนี้แล้วก็มีแกนตรงนี้2แกน ตัวของขาหมุนได้ ต้นขาตรงนี้นะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ ข้อเท้าก็ขยับเอียง ซ้ายขวา บนล่าง แล้วก็ ปลายเท้าขยับแยกได้ นะครับ ประมาณนี้สำหรับจุดขยับของ EXIA นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของที่ให้กันนะครับสำหรับตัวของ EXIA ตัวนี้นะซึ่งอันดับแรกนะครับสำคัญที่สุดของตัว Gundam 00 นะครับก็คือ ตัวของ GN Drive นะครับ จะให้มาอันเดียวแบบเดียวนะครับสำหรับ EXIA ตัวนี้ ซึ่งช่องใส่เขาก็จะเป็นโบโบแบบนี้นะ แล้ววิธีการนะครับเราก็แค่ เสียบเข้าไป ในรูนะครับโดยที่ ให้ร่องๆเนี่ยจะเห็นว่า GN Drive เขาจะมีร่องๆให้ร่องๆเนี่ยอยู่ตรงกับตัวแขนจับนะครับ แล้ว ถ้าร่องอยู่ตรงเนี่ยตัวแขนจับเขาก็จะมาล็อกที่ร่องพอดีนะ เป็นการใส่ GN Drive นะครับ ยืนสบายๆนะตัวนี้ตัวหุ่น ด้วยว่าเขาไม่ได้มีอะไรมากเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับโอเคต่อมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นกระโปรงหลังนะครับที่ผมบอกไปตรงจุดขยับ นะก็ขยับขึ้นขยับลง ปกตินะแล้วก็จะมีที่เก็บ ตัวของ Beam Saber แบบนี้นะครับที่ขยับแยกออกมาได้ที่ใส่เนี่ยใส่ด้านหลัง ล็อกไปแล้วนะ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น ตัวของชิ้นที่เอว จะเป็นชิ้นตรงนี้ ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนกับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ ถ้าในเรื่องเนี่ยมันจะเหมือนว่าชิ้นนี้เนี่ย มันสไลด์ออกมาแล้วก็เอาไว้เหน็บดาบนะ แต่ว่าพอเป็น อันนี้เนี่ย ก็คือเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะครับจะเห็นว่ามันเหมือนเลื่อนออกมานะ เราก็ เสียบเข้าไป นี่นะครับ มันจะมีตัวหัวเหมือนบอลจอยอยู่นะ เรียบร้อยส่วนประกอบของ EXIA Version Store Limited Edition เนี่ยจะมีแค่นี้เลยนะครับหมดแล้วส่วนประกอบของตัวเขาที่สามารถประกอบได้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของอาวุธนะ ซึ่งตัวของอาวุธของเขานะครับจะให้มาทั้งหมดเป็นตามนี้เลยนะจะเริ่มจาก ตัวของ GN Sword นะครับ ให้มา1เล่มนะตัวสีเนี่ยจะเป็นสี ออกฟ้าด้านนะครับแล้วก็ตัวคมดาบเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นเมทัลลิกอะไรนะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับ พับไป ด้านหลังได้นะครับ พับมาด้านหน้าได้ มีที่จับ อยู่ตรงนี้แล้วก็มีที่ล็อกกับตัวต้นแขนอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกางออกมาได้ กางออกแบบนี้แล้วก็ไปใส่ที่แขนนะครับแต่เดี๋ยวผมใส่อีกทีนะจะวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็น ตัวของโล่ ตัวของโล่ก็เป็นสีฟ้าขาวเหมือนกันครับมีเท่านี้ ตรงนี้เอาไว้ล็อกกับที่แขนนะครับตัวแขนเนี่ยเขาจะมีรูอยู่สองข้าง แล้วก็มีตัวของ GN Blade นะครับ ตัวของ GN Blade เนี่ย ก็เป็นสีขาว ไปเลยทั้งเล่มนะครับไม่ได้มีตัวของ เล่นสีเทาตัดเหมือนเวอร์ชันอื่นๆนะอันนี้ก็เป็นสีขาวด้านๆไปเลย นะครับ GN Blade เนี่ยจะมี2เล่มนะก็จะเป็น long กับ short นะครับ สั้นกับยาว2เล่ม แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นด้ามจับของ Beam Saber แล้วก็ Beam Dagger นะครับมีอย่างละ2นะแต่ว่า หน้าตาเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าตัวของ EXIA เนี่ยจะมี part แบบนี้4อันนะครับ มีของแค่นี้นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวของมือเปลี่ยน4คู่นะครับซึ่งมือเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นมือเปลี่ยนมาตรฐานเลยนะมีมือกำตายอยู่ที่หุ่น คู่หนึ่งนะครับมีมือจับดาบตรงนะมีมือจับดาบเฉียง มีมือแบนะครับ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมี5คู่นะรวมที่ติดอยู่กับ ตัวหุ่นแล้วนะครับแล้วก็ effect part เนี่ย จะมีตัวของ Beam Dagger นะครับ สั้นๆอย่างนี้มี2อัน นะแล้วก็ ตัวของ Beam Saber นะครับ นี่จะยาวหน่อยนะมี2อัน นะเท่านี้นะครับสำหรับตัวเอฟเฟกที่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวของเขา ซึ่งตัวเขาตรงนี้นะครับเป็นความพิเศษของ EXIA เลยนะที่ว่า ตัวเขาตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเขาเป็นยางให้อีกอันหนึ่งนะครับ แปลกมากไม่เคยเจอเลยแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบในตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น เขาอันนี้ที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันก็จะมีเขา spare ที่เป็นยางที่ไม่ต้องกลัวขาดให้มานะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เอาไว้ใส่กับฐาน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตรงที่ติดตรงนี้ต้องเป็น part ใสนะ ให้มาทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือว่า part ใสเขาเหลืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ด้านอื่นเนี่ยก็พ่นเป็นเทาด้านมานะครับสำหรับ part ที่เอาไว้ต่อกับฐานหมดแล้วนะของที่ให้นะครับต่อมาเราก็มาต่อเป็นตัวกันเลยดีกว่านะครับ โดยที่การต่อเป็นตัวนะครับอันดับแรกนะเราถอด มือขวาของเขาออกก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะใส่ตัวของ GN Sword นะ ผมก็เลยถอดตัวของมือขวาเขาออกเลยแล้วก็เอาตัว มือที่เป็นมือกำดาบแบบตรงมาใส่แทนนะครับ นี่มันจะเป็นองศาตรงๆแบบนี้นะ การใส่มือของลุงบันก็แค่ดึงเข้าใส่ออกนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ย ด้านหลังของเขานะครับจะมี ที่เก็บ ตัวของดาบ อยู่4จุดนะ1 2 3 4แบบนี้นะครับ เหมือน EXIA ตัวปกติเลยเราก็เก็บ อันนี้เข้าไป ตัวด้ามของ Beam Saber นะครับจะเป็น2อัน ด้านล่างนะตรงกระโปรงก็ กางออกมาได้ แบบนี้นะครับแล้วก็ Beam Dagger เนี่ยก็พับขึ้นพับลง อย่างนี้ได้นะ ที่แขนนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัว ดาบที่เอวนะก็จะมีจุดที่ให้เหน็บกับตัวจอยที่ยื่นนะครับ ตัว GN Blade เนี่ย ติดเรียบร้อยนะครับต่อมาก็เป็นตัวโล่ตัวโล่เนี่ยก็แค่ ติด ตัวของ เดือยตรงนี้เข้าไปนะครับ เราจะขยับโล่หลบหน่อยก็ได้นะ ซึ่งพอล็อกแล้วตัวโล่ก็จะติดอยู่กับแขนไปเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของ GN Sword นะครับ เราก็เอาตรงนี้เสียบเข้ากับมือแล้วก็เอาตรงนี้ล็อกเข้าไปกับแขนนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปนะตรงนี้เนี่ยก็เปิดขึ้นมาได้ สองข้างนะครับ ผมลืมไปว่าในเรื่องเขาต้อง เปิดออกมานะนี่เป็นจุดแบบนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวของ EXIA ตัวนี้นะลูกเล่น ไม่มีอะไรเลยนะครับในคลิปนี้ผมจะไม่ได้แสดง ลูกเล่นอะไรพิเศษให้ดูเลยนะเพราะว่าหลักๆของเขาเนี่ยก็คือดาบ ทั้ง7เล่มที่เขาให้มานะครับโดยที่ความแปลกก็จะมีแค่ตัว GN Sword นี่แหละที่พลิก จากตัวดาบ พลิกจากตัวปืนนะครับนี่มันเป็นโหมดปืนนะ เป็นกลางเป็นโหมดดาบได้ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เป็น ลูกเล่นเขานะจุดอื่นเนี่ยก็แค่ เราหยิบดาบออกมา action นะครับใส่ effect part หรือว่าจะจัดท่าอะไรยังไงแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ มีเท่านั้นนะลูกเล่นสำหรับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ต่อมาเดี๋ยวผมพูดตัวของข้อดีข้อเสีย ที่ผมพบในการเล่นเจ้าตัวนี้เลยละกันนะครับเริ่มที่ข้อดีกันก่อนนะครับตัวนี้นะเป็น EXIA ตัวแรกนะครับที่ขายเป็นเวอร์ชั่นปกติซื้อได้ทั่วไปนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีให้ลงชื่อก่อนแต่ผมกล้าการันตีเลยว่าต่อไปมันจะมีของเหลือเกลื่อนแบบกล่องดำกล่องอื่นๆที่ผมแสดงให้ดูตอนต้นคลิปแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Metal Build Strike Metal Build Eye Striker Metal Build ตัวของ EVA 01 ทั้ง3ตัวก่อนหน้าตัวนี้นะครับพิสูจน์มาแล้วว่า Limited แค่ช่วงแรกที่จะขายเยอะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเหลือให้ซื้อ ทั่วไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าถึงง่ายแน่นอนนะ เป็นข้อดีแรกของเขานะครับ ข้อดีถัดมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเล่นง่ายไม่ซับซ้อนต่อง่ายนะครับ เหมาะจะเป็น Metal Build Gundam ตัวเริ่มต้นของใครหลายๆคนเลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ไม่ได้มีจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะ จุดที่ต้องระวังพิเศษอย่างตรงเขาเนี่ย ก็มีเขาสำรองที่เป็นยางให้เปลี่ยนนะครับ อาวุธก็เป็นแบบง่ายๆ ติดง่ายๆนะ พวก Beam Saber Beam Dagger GN Blade แล้วข้อดีถัดมานะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานละกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวธรรมดาที่ขาย Tamashii Store นะครับ เรื่องการลงสีเรื่อง detail ของเขาเนี่ยก็ยังคงทำดีตามมาตรฐาน Metal Build นะครับ ถึงแม้ว่าการเล่นเฉดสีเนี่ยมันจะน้อยไปหน่อยนะ เทียบกับตัวอื่นๆนะครับ มีแค่สีเฉดหลักๆของหุ่นเท่านั้น แต่ผมคิดว่าแค่นี้มันก็เพียงพอนะ อันนี้แล้วแต่ใครชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะข้อดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมามาเป็นข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียเนี่ยผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่ข้อเสียจากตัวหุ่น ซึ่งมันไม่เยอะนะ ข้อเสียจากตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ไล่ไปถึงตัวลุงบันเลยละกันนะสำหรับตัวของข้อเสียนะครับ มาเริ่มที่จากตัวหุ่นกันก่อนนะครับ จากตัวหุ่นเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันดูเก่ามากสำหรับตัวทั้งข้อต่อและจุดขยับสำหรับตัวของ EXIA ตัวนี้นะครับ อาจจะด้วยว่าไม่มีการ redesign เลยสำหรับตัวงาน Metal Build นะ เพราะ Metal Build EXIA เนี่ยมันออกมาเป็น 10 ปี 10 กว่าปีแล้ว ผมมองว่าน่าจะใช้โครงตัวนั้นมาหมดนะครับ เพราะว่าผมลองถอดตัวของเกราะนอกรอบนะ ไม่ได้ถอดในคลิปให้ดูนะครับ ที่เขาจะต้องเปลี่ยน part เป็น repair อื่นนะ ผมลองถอดเกราะดูมันถอดได้ด้วยนะซึ่งตัวของ EXIA ที่เคยถอดเกราะได้มันออกตั้งแต่โอ้โหก่อนปี 2018 นะครับ ผมก็มองว่ามันเป็นข้อเสียนะครับ มันจะขยับ action อะไรไม่ได้เด็ดเท่าตัวหุ่น die-cast ยุคใหม่ๆแล้วกันนะครับ ข้อเสียหลักๆของตัวหุ่นเนี่ยผมมองว่าแค่ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ถ้าแค่เล่นอย่างเดียวเนี่ยกับตัวมันเนี่ยผมว่าเล่นสนุกแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวอะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเค มาที่ข้อเสียถัดมาดีกว่า ข้อเสียถัดมาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับลุงบันแล้วนะครับที่ตัวของลุงบันให้ข้อมูลตอนแรกด้วยนะครับ ที่ทำให้ตัวนี้เกิดข้อเสียนี้ขึ้นมานะ ซึ่งข้อเสียนี้ก็คือการให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนในตอนแรกนะครับผมต้องเท้าความก่อนนิดนึงนะครับ ว่าตัวของ EXIA เนี่ยมันมี Repair ถ้าคนดูกันดั้ม Double O น่าจะเคยได้ยินนะว่าตัวนู้นตัวนี้ Repair 1 2 3 นะครับ หรือว่ามีการซ่อมแล้วก็ปรับปรุงกี่ครั้งแล้วนะ ซึ่งตัว EXIA ตัวนี้ก็จะมีทำ Metal Build มาแล้วหลาย Repair มากๆนะครับ จะมีตัวของ EXIA ธรรมดาที่เป็นเวอร์ชันเหมือน Anime TV Series เลยตัวธรรมดานะครับ แล้วก็ Repair 1 ที่เป็นตัวผ้าคลุมก็เคยออกมาแล้วนะ Repair 2 ที่ออกตอนท้าย Double O Second Season ก็เคยออกแล้วนะครับ หรือ Repair 3 ที่เป็น Side Story ก็เคยออกแล้วนะ ผมจะไม่นับตัวของ Avalanche EXIA แล้วก็ตัวของ EXIA Revice ที่เหมือนเขาแยกออกไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอาแค่ตัว EXIA ตัวหลักนะครับ มันก็มี Repair 1 2 3 กับตัวธรรมดาเป็น 4 แบบ ซึ่งตอนที่ลุงบันประกาศมาเนี่ย เราก็ไม่รู้นะครับว่าลุงบันเนี่ยเขาจะออก 4 แบบเนี้ยในราคา 27,500 เยนที่เขาประกาศมาจะออกมาเป็นเวอร์ชั่นไหนบ้างที่ให้มานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยขายมาแล้วทั้ง Repair 1 คู่ Repair 3 ในกล่องเดียวกันหรือว่าจะเป็นตัวเวอร์ชัน10 ปีที่ให้ตัวของเวอร์ชันปกติ Repair 2 Repair 3 คู่กันเขาก็เคยขายมาแล้ว แล้วตัวกล่องที่จะเป็นกล่องธรรมดาแบบนี้เนี่ยเขาจะขายแบบไหน อันนี้ลุงบันให้ข้อมูลผมเรียกว่าแย่มากเลยนะ ตอนแรกเนี่ยในเว็บที่เขาประกาศนะครับ มันจะมีตัวของ GN Sword ไคให้มาด้วยนะ ในเว็บที่เขาประกาศ มันก็เลยทำให้พวกเราที่เป็นคนเล่นเนี่ยคิดว่าตัวของ EXIA ตัวนี้เป็น EXIA เวอร์ชันแรกกับ EXIA Repair 2 แน่เลยให้มา 2 กล่องแบบนี้โอเคเลย 27,500 เยนให้มา 2 แบบแบบนี้ก็โอเคกันนะครับ แต่ว่าเมื่อสักประมาณปลายเดือนกุมภาอยู่ๆตัวเว็บมันก็มีการ edit แก้ไข แล้วก็มีการบอกว่าเอาดาบ GN Sword ไข่ออกไปแล้ว มันก็เลยทำให้งงกันต่อว่าอ้าวลุงบันไม่ให้ Repair 2 แล้วหรอนะครับแล้วมันก็เป็นความงงกับคนเล่นจนถึงตอนมันออกเลยละกัน เพราะฉะนั้นผมสรุปต่อจากนี้เลยนะว่าตัว EXIA ตัวนี้เนี่ยให้แค่ EXIA ธรรมดานะครับ ตามที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าเลยนะครับ ไม่มี part อะไรอื่นให้มากไปกว่านี้แล้ว ไม่มี Repair 2 ไม่มี Repair 3 ไม่มี backpack แบบ EXIA Revice นะครับ ไม่มีนะ ให้แค่ EXIA ตัวแรกนะครับ ซึ่งคราวนี้พอมันให้แค่ EXIA ตัวแรกนะครับ มันก็จะไปถูกโยงกับข้อเสียอีกข้อหนึ่งเลยนะ ที่ว่าตัวของราคา EXIA ตัวนี้เนี่ยมัน 27,500 เยนนะครับ เป็นราคาตัวของญี่ปุ่นนะแล้วก็ราคาตัวของไทยที่เข้ามาเนี่ยจะอยู่ที่ 8,030 บาทนะครับ เป็นราคาคูณ rate ประมาณ 0.3 นะ ถ้าด้วยราคาประมาณนี้นะครับ มองงานของจีนที่ไม่ใช่งานก๊อปด้วยนะ เป็นงานลิขสิทธิ์ของตัวเอง อย่างเช่นโมโช อย่างเช่นตัวของ CCS มันได้งานที่แบบเจ๋งกว่านี้เยอะนะในมุมมองของผมนะครับ กับราคา 8,030 บาทนะ ถ้าไม่รักกันดั้มจริงหรือมี EXIA ตัวอื่นอยู่แล้วอะไม่ต้องซื้อนะครับสำหรับ EXIA ตัวนี้เนี่ย หรือถ้าจะซื้อจริงๆเอางี้นะ อยากจะได้จริงๆนะครับ มีตังดันขึ้นไปกว่านี้หน่อยระดับหมื่นกว่าเนี่ย ดันไปซื้อตัวเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ 10 ปีเลยดีกว่านะ ที่ซื้อกล่องเดียวได้ทั้ง EXIA ธรรมดา EXIA Repair 2 แล้วก็ EXIA Repair 3 นะครับ ได้ 3 แบบเลยในกล่องเดียวเปลี่ยน part กันได้เลยนะ ถ้ายังรู้สึกว่ายังอยากได้ EXIA อยู่ แต่ว่า 8,000 มันแพงไปนะ มันก็ยังมี EXIA Revice ที่เป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนั้นนะมันสามารถถอด backpack ถอดดาบใหญ่ออก แล้วต่อเป็น EXIA ธรรมดาแบบตัวนี้ได้นะครับ แล้วตัวนั้นนะเคยขายหน้าร้านทามาชิมาก่อน แล้วก่อนที่เขาจะหมดไปเขาลดราคาเหลือประมาณ 6,000 กว่าบาทไม่ถึง 7,000 นะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามือหนึ่งนะตอนนี้ EXIA Revice หรือว่ามือ2เนี่ยก็ถูกกว่าตัวของ Limited Tamashii Store ตัวนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวของ Metal Build EXIA Limited Tamashii Nation Store ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจต่อกันได้เองเลยนะว่าด้วยลูกเล่นประมาณนี้ของที่ให้ประมาณนี้นะครับ ควรจะเอายังไงดีนะ แล้วก็ผมให้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมไปแล้วว่าถ้าจะเก็บ EXIA จริงๆเนี่ย ผมเชียร์ไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปตัดสินใจ กันดูได้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีใครแบบกำลังชั่งใจอยู่แน่นอน ก็ขอให้คลิปนี้เป็นตัวช่วยตัดสินใจให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันหากผมพูดผิดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อคิดเห็นข้อซักถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หากถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา 2JB Toy Collection กันด้วยนะครับวันนี้ผมโจ้ 2JB ลาไปก่อน สวัสดีครับ